สสบอกว่าไม่มาสภาน่ะอยากเจอไปเจอที่บ้านคุณไม่ตอบไม่มาอันนี้ผมไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรพลตำรวจเอก อันนี้ขออภัยเถอะผมบอกตามตรง นอกเหนือจากไม่มาตอบกระทู้แล้วผมยังไม่เคยเห็นท่านในข่าวเลยอะ นั่นจริงๆนานนานทีจะเห็นท่านในข่าวออกมาแถลงสักทีหนึ่งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่ อี พี ที่แปดสิบเจ็ดนะฮะก็ถามทำไมเล่าถ้าอยากมาหาก็มาหาที่บ้านสิเอ๊ะ พูดถึงใครเปล่านะ เรามาดูสถิติหน่อยไหมล่ะ สถิติผมเอามาจาก บี บี ซี ไทยเนี่ยนะฮะขอบคุณมากเพราะว่าเขา เขาทำสถิติไว้เขาบอกว่าในจำนวนคณะรัฐมนตรีสามสิบสี่คนของรัฐบาล รัฐบาลนี้มีครม.สามสิบสี่คนนะ ยังมีอีกสองคนยังไม่ได้แต่งตั้ง จริงๆมีได้สามสิบหกแต่ว่า ไม่รู้เหลือไว้ทำไมแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเต็มก็ได้ก็ก็โอเคถ้าทำงานได้นะครับ คนที่มาตอบกระทู้เนี่ย พบว่า <coughs> นะฮะ ตอบกระทู้ เยอะที่สุดคือคุณมณพรเจริญศรี คุณคนนี้คือผู้หญิงเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่กำลังมาแรงมาก ในภาคอีสาน กำลังพยายามดูดบ้านนั้นบ้านโน้นบ้านนี้ให้เข้ามาอยู่ในร่มไม้ชายคาของพรรคเพื่อไทยผมบอกเลยแต่ว่าทำพื้นที่ไว้ดีครับตระกูลนี้นะฮะคุณมณพรเจริญศรีมาจากนักการเมืองท้องถิ่น เข้าตอบกระทู้มากที่สุด <coughs> ในรัฐบาลนี้ สามสิบสองกระทู้ มีกระทู้สดถามด้วยวาจาสี่กระทู้กระทู้ถามทั่วไปเจ็ดกระทู้กระทู้ถามแยกเฉพาะทางอีกยี่สิบเอ็ดกระทู้อันนี้เยอะสุด รองลงมาคือคุณทรงศักดิ์ทองศรีอันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของพรรคภูมิใจไทยจริงๆดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วละเข้าไปต่อไปเก้ากระทู้ตามมาด้วยอีกหนึ่งคนคนนี้ก็ เห็นพรรคก้าวไกลเขาชมใหญ่เลย ถามเมื่อไหร่ก็เห็นถามเมื่อไหร่ก็เห็นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเข้ามาตอบกระทู้เยอะหน่อยนะฮะก็ก็ถือว่าดีฮะเข้ามาตอบกระทู้เยอะๆเพราะว่าเรื่องราวที่ท่านรับผิดชอบอยู่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจหมื่นบาทดิจิตอลใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุรพงษ์ปิยโชติใครวะ คือหลายคนงงแต่ผมบอกนะท่านคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมสังกัดพรรคเพื่อไทยก็เข้ามาตอบกระทู้เยอะคือถ้าไม่มีข่าวนี้ผมก็จะไม่ทราบชื่อของรัฐมนตรีบางคนแล้วก็ต้องชื่นชมรัฐมนตรีบางคนที่อย่าไปหาว่าเขาเป็นรัฐมนตรีโลกลืมนะคุณเพราะว่าเขารับผิดชอบต่อสภา ส่วนรัฐมนตรีที่ไม่เคยมาตอบกระทู้ด้วยตัวเองเลยเอาดูกันหน่อยหนึ่งคือคุณปานปรีพหิทธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แต่ผมเข้าใจนะอันนี้ผมเข้าใจนิดนึงแอบเข้าใจนิดนึงว่า ท่าน คุณปานปรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรัฐมนตรีที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเยอะมาก ก็จะบินไปที่โน่นที่นั่นที่นี่ ถ้าคุณคิดว่าท่านนายกเดินทางต่างประเทศเยอะแล้วรัฐมนตรีคนนี้เยอะกว่า เพราะเวลาท่านนายกไปติดต่อที่ไหนก็ตามแล้วนายกพอกลับประเทศปั๊บคุณปานปรีจะเป็นคนหนึ่งที่สแตนบายอยู่ต่อเพื่อต่องานให้จบนะฮะ ตอนนี้เห็นคุณปานปรีก็พยายามทำเรื่อง ไอ้วีซ่านะฮะพยายามจะให้ได้เชงเก้นให้ได้ พยายามจะขอวีซ่าฟรีวีซ่ากับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์อยู่ตอนนี้ นี่คืองานต่างประเทศของรัฐมนตรีต่างประเทศของสมัยนี้นี่คือผมเชื่อว่าคุณปานปรีเป็นคือถ้าถ้าให้ผมจัดนะ ในบรรดารัฐมนตรีทั้งหมดผมผมรู้สึกว่าคุณปานปรีทำงานดี นะฮะเพราะว่าแก คือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าวัดกันที่แกอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะแต่พออยู่ต่างประเทศแล้วมันมีอะไรให้จับด้วยมีน้ำมีเนื้อ ก็ไม่ได้เข้ามาตอบกระทู้ถามด้วยตัวเอง จริงๆคนที่อยู่ประเทศก็ควรจะตอบกระทู้ถามแทนหน่อย นั่นคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลนี้มีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศนะฮะ กระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ไม่ค่อยมีรัฐมนตรีช่วยเท่าไหร่ มักจะมีรัฐมนตรีคนเดียวแต่ พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะให้มีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศด้วย แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าท่านเท่าไหร่นะฮะสองคุณอนุทินไม่ตอบไม่มาอันนี้ผมไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรืออาจจะมอบหมายให้คุณทรงศักดิ์ทองศรีมาแทนเพราะว่าพรรคเดียวกันมาตอบบ่อย สามคือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ อันนี้ขออภัยเถอะผมบอกตามตรง นอกเหนือจากไม่มาตอบกระทู้แล้วผมยังไม่เคยเห็นท่านในข่าวเลยอ่ะ <laughs> นั่นจริงๆนานนานทีจะเห็นท่านในข่าวออกมาแถลงสักทีหนึ่ง นะครับ ไม่ทราบปรับคอรอมอครั้งหน้านี่จะยังไงนะเนี่ยกระทรวงเนี้ยลูกผีลูกคนเหมือนกันนะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้ก็ไม่มาตอบเห็นคุณมณพรมาตอบมั้งก็เลยทิ้งนะฮะคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่มานี้แปลกมากเลยอ่ะคุณกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอีกคนหนึ่ง นอกเหนือจากคุณจุลพันธ์คุณจุลพันธ์มาบ่อย แต่อีกคนหนึ่งไม่มาเลยส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือนายกเองนะฮะนายกเองเคยมาตอบเคยมาตอบกระทู้สี่ครั้งด้วยกันนะครับตั้งแต่มีรัฐบาลนี้มาดังนั้นถ้าจะให้สรุปตรงนี้นะครับ สรุปตรงนี้ผมเชื่อว่าจากนี้เป็นต้นไปคนจะเริ่ม เข้าใจมากขึ้นแล้ว ว่าทุกวันพฤหัสเราต้องติดตามเรื่องเกี่ยวกับการตอบกระทู้ นะเป็นวันตอบกระทู้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพอเข้าสู่วาระปกติเราจะไม่มีอะไรแล้วปิดทีวีไปเลยนะมันอาจจะมีอะไรให้ดูก็ได้แต่ว่าวันตอบกระทู้จะเป็นวันนั้นนะครับ ก็คือต้องเปิดโอกาสให้สสที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ตามอะไรแบบนี้เอาปัญหาชาวบ้านขึ้นมาร้องเรียนบ้างเพื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นว่าสสเขาได้ทำงานนะฮะสสบอกว่าไม่มาสภาน่ะ อยากเจอไปเจอที่บ้าน อันนี้ก็ไม่เคยเจอมาก่อนเว้ยเฮ้ยเคยเจอที่นี่แหละ Thailand Only คือก็ต้องเอ่ยชื่อท่านนะนะก็ขออภัยท่านด้วยท่านประวิตรนะฮะ ท่านวันนั้นรู้สึกว่าท่านจะงานหนักไม่รู้ไปทำอะไรมาน่ะแล้วก็มีนักข่าวคนหนึ่งถามขึ้นมาบอกว่า เออสสเขาฝากถามมาท่านฝ่ายค้านน่ะเขาฝากถามมาบอกว่า ทำไมไม่เห็นท่านไปสภาบ้างเลยโอ้โหหันมาแบบหันมาอย่างนี้เลยคุณหันมาอ้าวแล้วมันเรื่องอะไรอ่ะมันเรื่องอะไรของคุณน่ะอย่างนี้เลย คือหันมาแบบเล่นเต็มที่เลยอะคุณผมเป็นนักข่าวผมใจเสียนะผมบอกให้เหมือนท่านคงโมโหอะไรมาสักอย่างหนึ่งท่านหันมาแบบหันมาเร็วมากเร็วในความเร็วของท่านน่ะ หันมาอ่ะแล้วมันอะไรอ่ะ มันเรื่องอะไรของคุณน่ะมาถามผมแบบเนี้ย ก็จี้ถาม จี้ถามว่ามันผิดหรือเปล่า พลเอกประวิตรท่านก็ตอบบอกว่าก็ถามทำไมเล่าถ้าอยากมาหาก็มาหาที่บ้านสิตีความนัยยะได้หลายอย่างนะเนี่ยเอ๊ะ พูดถึงใครเปล่านะ อยากจะเจอ ให้ไปหาที่บ้านมีใครไหมที่หลายคนอยากเจอแล้วต้องไปหาที่บ้านตอนนี้ มีไหมครับ มีไหมมีไหม มีบ้านไหนนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าไปหาพลเอกประวิตรต้องบ้านป่ารอยต่อเนาะ มันจะเดี๋ยวนี้มีบ้านหลายบ้านนะคุณ แล้วบ้านหลังใหญ่ๆของนักการเมืองเขาไม่ได้เอ่ยนามบ้านเลขที่เหมือนเราเราท่านๆนะ เขาจะมีชื่อบ้านของเขา บ้านนั้นบ้านป่าลอยต่อบ้านนี้บ้านนะจันส่องล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะมี บางคนตีความอย่างนี้ไง บางคนบอกโอ้ยอย่าไปคิดเลยว่าพลเอกประวิตรเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขารู้เรื่องจะตายเขาต้องการจะบอกอะไรใครหรือเปล่าหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน